สวัสดีครับ ให้เรามาดูบทวิเคราะห์ทองคำสำหรับวันจันทร์ที่ ยี่สิบห้า ถึงวันศุกร์ที่ ยี่สิบเก้า กันยายน สองพันยี่สิบสาม นะครับ เปิดมาวันจันทร์เมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับ ก็อยู่โซนนี้นะครับ โซนราคา หนึ่งเก้าสามสอง นะครับ ซึ่งเป็นแนวต้านที่เราแจ้งกันไว้นะครับ แล้วก็มีการ sideway จันทร์อังคารพุธนะครับ จนถึงคืนวันพุธที่มีตัวเลขการประกาศอัตราดอกเบี้ยของ เอฟ โอ เอ็ม ซี นะครับ ก็ drive ทองคำขึ้นไปถึงแนวต้านที่เราแจ้งกันไว้ล่วงหน้าแล้วนะครับ หนึ่งเก้าสี่แปด แต่ก็ไม่ผ่านไม่ผ่านก็ยังอยู่ในโหมดเดิมนะครับ คือในโหมด sell ของเรานะครับ แล้วก็ทองก็ร่วงกลับลงมาอยู่ใต้ หนึ่งเก้าสามสอง ในวันพฤหัสนะครับ ตัวเลขที่ออกมาในวันพฤหัสก็มีตัวเลข unemployment claim ประกอบเข้ามานะครับทำให้ตัวเลขดูดีก็ทุบทองคำกลับมาอยู่ในโซน หนึ่งเก้าหนึ่งหก ตัวเลขนี้ที่แจ้งไว้เมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับว่าถ้ามีการ drive ขึ้นมาย่อลงมาไม่หลุด หนึ่งเก้าหนึ่งหก เราก็ยังมองว่า sentiment ของตลาดก็ยังมาในแนวโน้มฝั่ง buy นะครับ ก็คือตอนนี้สิ่งที่เราเห็นก็คือว่าตลาดก็เทรดอยู่ในกรอบ หนึ่งเก้าสามสอง แล้วก็ หนึ่งเก้าหนึ่งหก นะครับสำหรับวันศุกร์มีตัวเลข Flash พี เอ็ม ไอ นะครับที่ออกมาทั้งด้านของตัวเลข Manufacturing แล้วก็ Service นะครับออกมาคละเข้ากันไปทำให้ทองคำ rebound กลับมาอยู่ที่อยู่ในโซน หนึ่งเก้าสองเก้า หรือโซน หนึ่งเก้าสามสอง เป็นแนวต้านของเราที่เคยแจ้งไว้นะครับ การเคลื่อนไหวทองคำสำหรับอาทิตย์ที่ผ่านมาก็ประมาณนี้ครับ ให้เรามาดูในกราฟ Day ของเราเช่นเดิมนะครับ หลังจากที่ทองคำหลุดมานะครับ หลุดมาในโซนนี้ เราก็คาดหวังว่าทองคำจะสามารถที่เบรกแนวต้านที่เป็น trend line เส้นนี้ขึ้นไปได้นะครับ ในช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมาที่เราให้แนวต้านไว้ก็คือ หนึ่งเก้าสามสอง และ หนึ่งเก้าสี่แปด นะครับ ก็สรุปว่าทองคำก็ไปติดต้าน หนึ่งเก้าสี่แปด ไม่สามารถที่เบรกขึ้นไปได้นะครับ ดังนั้นสิ่งที่เราเห็นในภาพนี้ก็คือภาพ ที่ทองคำเบรกขึ้นไปเป็นไส้เทียนนะครับ ยาวๆไส้เทียนนี้นะครับ หลังจากที่เราดูภาพนี้เราก็ยังจะเห็นว่าทองคำปัจจุบันก็ยังปิดตลาดที่ หนึ่งเก้าสองสี่ นะครับ หนึ่งเก้าสองสี่ ในกราฟนี้ ดังนั้นทองคำปิดตลาดที่ใต้เส้น หนึ่งเก้าสามสอง เรายังมองว่าตลาดยังอยู่ในแนวโน้มขาลงต่อเนื่องนะครับ ก็ยังเป็นกรอบแนวโน้มขาลงต่อเนื่อง ก็อาจจะมีโหมดของการย่อลงไปแล้วก็ไม่หลุดตรงเส้นนี้นะครับ หนึ่งเก้าหนึ่งหก ที่ทำให้เรามองว่าทองคำอาจจะมีแรงซื้อกลับมา แต่สำหรับภาพนี้นะครับ เมื่อเราเทรดตามระบบของเรา เราก็ยังมองว่าทองคำก็ยังอยู่ในกรอบแนวโน้มขาลงอยู่นะครับ เราจะยังให้น้ำหนักในการเทรดในหน้า sell มากกว่าหน้า buy นะครับสำหรับภาพใหญ่ของกราฟ Day เราก็จะเห็นภาพนี้กันนะครับ ในกราฟ สี่ ชั่วโมงเราจะเห็นว่าทองคำได้หลุด trend line เส้นนี้นะครับ ลงมามีการย่อถึงแนวรับจิตวิทยา หนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์ แล้วก็มีการ rebound กลับไปถึง หนึ่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีการทุบกลับลงมานะครับ ตอนนี้เราก็ยังมองว่าการที่ทองคำไม่สามารถเบรก หนึ่งเก้าสี่แปด ตามที่เราคาดไว้เมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับ ว่าทองคำถ้าเฟดไม่ได้ปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะครับ ทองคำน่าจะเบรก หนึ่งเก้าสามสอง หนึ่งเก้าสี่แปด ขึ้นไปอย่างง่ายดายแต่กลับไม่เป็นเช่นนั้นนะครับ ทองคำก็ยังกลับมาเทรดอยู่ในกรอบเดิมครับ ซึ่งมีแนวต้านสำคัญก็คือ หนึ่งเก้าสามสอง และ หนึ่งเก้าสี่แปด เช่นเดิม ดังนั้นในภาพรวมเราของเราตอนนี้ก็คือว่าทองคำก็ยังอยู่ในแนวโน้มขาลงก็คือเน้นเทรดหน้า sell นะครับ ภาพที่เราเห็นเมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นจากการตี trend line เส้นนี้นะครับ trend line เส้นนี้เราจะเห็นว่าทองคำขึ้นไปแค่โซนนี้นะครับ มีการเหวี่ยงขึ้นไปแค่ไม่กี่ชั่วโมง แล้วก็ทุบกลับลงมาอยู่ในกรอบเดิมนะครับ ดังนั้นการที่เราที่จะปรับ trend line ใหม่ เราจะปรับใช้ trend line เส้นบนแทนนะครับ ตอนนี้เราก็ใช้ trend line เส้นบนบวกกับแนวต้านที่ หนึ่งเก้าสี่แปด อยู่ แล้วก็เราก็มี trend line เส้นล่าง ตอนนี้สิ่งที่ทองคำทำก็คืออะไรครับ ก็มีโอกาสที่เขาจะ sideway อยู่ในปลายธงยอด flag ตรงนี้นะครับ ซึ่งอาทิตย์หน้าเราก็เชื่อว่าทองคำก็มีแนวโน้มที่จะเทรด sideway จนกว่าทองคำจะเลือกทางใดทางหนึ่งนะครับ หรือการเทรดใต้ หนึ่งเก้าหนึ่งหก หรือสามารถที่เบรก หนึ่งเก้าสามสอง หนึ่งเก้าสี่แปด ขึ้นไปได้นะครับ ก็สำหรับอาทิตย์หน้าเราก็ดูแนวรับแนวต้านประมาณนี้ไว้นะครับ ถ้าย่อลงมาไม่หลุด หนึ่งเก้าหนึ่งหก ก็ถือว่าเขายังเทรดอยู่ในกรอบหรือ trend line แนวรับเส้นนี้นะครับ โซน หนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์ ถ้าย่อไม่หลุดก็คือใส่ buy แล้วก็เด้งกลับไปไม่ผ่าน หนึ่งเก้าสามสอง หรือ trend line เส้นบนเส้นนี้นะครับ เส้นบนก็ถ้าไม่ผ่านก็ใส่ sell นะครับ ก็ยังใช้โหมดการเทรดในโหมด sideway นะครับ ย่อใส่ buy เด้งใส่ sell แล้วก็ปิดกำไรด้านบน ย่อลงมาถ้า sell ลงมาก็ปิดกำไรที่แนวรับด้านล่าง ในการเทรดสำหรับอาทิตย์หน้าก็ดูกรอบประมาณนี้นะครับ มาดูตัวเลขเศรษฐกิจสำหรับอาทิตย์หน้านะครับ วันจันทร์ก็ไม่มีตัวเลขเศรษฐกิจอะไรก็จะมีมาในวันอังคารนะครับ ช่วงเวลาสามทุ่มก็จะมีเรื่องของตัวเลขความเชื่อมั่นผู้บริโภคนะครับ ที่ออกมาในเวลาสามทุ่ม แล้วก็ในวันพุธไม่มีตัวเลขสำคัญอะไรนะครับ ตัวเลขอื่นๆก็เป็นตัวเลขกลางๆนะครับแม้กระทั่งการประกาศตัวเลขเฟดที่ออกในช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมาเรามองว่าเป็นตัวเลขสำคัญแล้วนะครับ แต่กราฟสำคัญกว่าข่าวนะครับ อันนี้คือหัวใจสำคัญเลยก็คือว่าให้เราดูกราฟมาก่อนข่าวนะครับ กราฟไปทางไหนก็ให้น้ำหนักกราฟมากกว่าที่จะเป็นตัวเลขที่ออกมานะครับสำหรับวันพฤหัสช่วงเวลาหนึ่งทุ่มครึ่งนะครับ ก็จะมีตัวเลข จี ดี พี ที่ออกมาแล้วก็ตัวเลขเรียกร้องสวัสดิการการว่างงานนะครับ ที่ออกมาในเวลาทุ่มครึ่ง ตัวเลขสำคัญอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็ไม่ใช่ตัวเลขแต่เป็นการกล่าวของประธานเฟดนะครับ ที่จะกล่าวในเวลาตีสามของวันพฤหัสนะครับ หรือเป็นช่วงเวลาเช้าวันศุกร์ก็จะเป็นคำกล่าวของคุณเจอโรม พาวเวลนะครับ ซึ่งก็มีแนวโน้มที่จะมี Impact มีผลกระทบกับตลาดถึงแนวโน้มหรือทิศทางการขึ้นดอกเบี้ยในอนาคตนะครับ ก็ เฝ้าระวังไว้นะครับ แล้วก็วันศุกร์ก็ยังมีตัวเลขสำคัญเป็นตัวเลข Core พี ซี อี แล้วก็ตัวเลขมุมมองหรือทัศนคติของผู้บริโภคต่อตลาดออกในเวลาหนึ่งทุ่มครึ่งแล้วก็ช่วงเวลาสามทุ่มของวันศุกร์ตัวเลขเหล่านี้ก็ให้ดูไว้นะครับ ก็อาจจะมีความผันผวนของตัวเลขในช่วงเวลาดังกล่าวก็ให้เทรดด้วยความระมัดระวังนะครับ มาสรุปกลยุทธ์การเทรดสำหรับอาทิตย์หน้านะครับสำหรับอาทิตย์หน้าก็ให้ดูตามนี้ไว้นะครับ เราจะเห็นว่าทองหลังจากที่กลับมาเทรดใต้ หนึ่งเก้าสามสอง ก็ยังให้น้ำหนักมาทางฝั่ง sell อีกอย่างก็คือ เขาก็ยังอยู่ในกรอบที่เป็น trend line แล้วก็อยู่ใต้ หนึ่งเก้าสี่แปด ซึ่งไม่สามารถที่จะเบรกขึ้นไปยืนยันการกลับตัวขึ้นเป็นหน้า buy นะครับ ดังนั้นสิ่งที่เราต้องทำตอนนี้ก็คือยังให้น้ำหนักอยู่ในฝั่งหน้า sell อยู่นะครับ แล้วก็ดูแนวรับนะครับที่สำคัญก็คือรอดูแนวรับในโซนแนวรับ หนึ่งเก้าหนึ่งหก โซนนี้นะครับ ถ้าหลุดลงมาก็ยืนยันหน้า sell อีกครั้งก็ดูแนวรับถัดไป หนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์ หนึ่งแปดแปดห้า ก็ยังให้น้ำหนักฝั่ง sell จนกว่าจะมีการเบรกกรอบที่เป็นชายธงนี้ขึ้นไปได้ฝั่งใดฝั่งหนึ่งครับ ไม่ว่าจะเป็นฝั่งไหนก็ให้มีแผนสำรองสำหรับการ break out สำหรับฝั่งนั้นด้วยนะครับสำคัญสำหรับอาทิตย์นี้นะครับ กราฟสำคัญกว่าตัวเลขทางเศรษฐกิจตามหลักที่เราใช้ก็คือราคาได้สะท้อนทุกอย่างไว้หมดแล้วนะครับ ก็ให้ดูกราฟแล้วก็เส้นแนวรับแนวต้านที่ให้ไว้ตามนี้นะครับ ก็ขออวยพรให้ทุกคนประสบความสำเร็จเทรดมีกำไรใช้ชีวิตให้มีความสุข พบกันใหม่อาทิตย์หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ